สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้แอดมินก็มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์อีกแล้วเลยมาเก็บบรรยากาศ ในใจกลางเมืองแล้วก็รอบๆเมืองรวมทั้ง นะศาลหลักเมืองบุรีรัมย์เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับ นี่เราเดิน ขับรถเข้ามาบริเวณ นะตลาดใจกลาง เมืองบุรีรัมย์เลยนะครับนะสองฝากฝั่งนี้ก็จะเป็นอาคารพาณิชย์ล้วนครับรวมทั้งตลาด นะแถวนี้จะเป็นแหล่งชุมชน ขาย ทองขายสินค้าเยอะแยะทีเดียวครับนะ เดี๋ยวเราตรงไปก็จะไปทางวัด อะไรนะ ทางถนนจิระหรืออะไรพวกนี้ครับ เพื่อจะแวะไปสักการะบูชาในส่วนของศาลหลักเมืองบุรีรัมย์นั่นเองครับนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่จะเป็นแถวชุมชนหลักเมืองครับแถวนี้ฮะถนนเส้นนี้นะครับ เราขับรถนะมาที่บริเวณด้านหน้าครับนะ ด้านหน้าในส่วนของ ศาลหลักเมืองครับนะด้านซ้ายนี่ก็จะบริเวณสำนักงานอัยการครับจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ คือเส้นนี้ก็จะ ผ่านศาลหลักเมืองนั่นเองครับนี้เราเก็บบรรยากาศรอบๆเมืองก่อนครับนะ เดี๋ยวเราค่อยไป เดินแล้วก็ไปสักการะ นะศาลหลักเมืองกันรวมทั้งศาลเจ้านั่นเองครับ อันนี้จะเป็นบริเวณบายพาสนะครับรอบๆเมืองบุรีรัมย์ นะครับนะจะไปบุรีรัมย์ไป สุรินทร์ อันนี้เราจะไม่เข้าตัวเมืองครับเลี่ยงตัวเมืองออกมาบริเวณบายพาสแถว โรงแรมเทพนครครับนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเก็บบรรยากาศในศาลหลักเมืองเลย กลางพระอารามหลวง คือบรรยากาศของศาลหลักเมือง นะ ใน จังหวัดบุรีรัมย์ครับนะ อันนี้เราเดินรอบศาลหลักเมืองแล้ว เป็นวัด เขาเรียกว่าสถาปัตยกรรม ขอมครับนะ ข้างในก็จะมีศาลหลักเมืองครับ นี่จะเป็นองค์พระศิวะ เนี่ย นี่คือบรรยากาศ รอบๆศาลหลักเมืองครับเราเดินรอบๆศาลหลักเมือง ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะ ด้านนู้นก็จะเป็น ศาลเจ้าครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองนะ นี่คือเครื่องบูชา ศาลหลักเมืองครับจังหวัด บุรีรัมย์นั่นเองครับ เนี่ยบรรยากาศ นี่ ศาลหลักเมืองครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆบริเวณศาลหลักเมืองครับ มีสวนสาธารณะนะมีต้นไม้ หลากหลายชนิดและนี่ก็จะมี ประตูทางเข้านะ 2024 ครับเนี่ย นี่ทางเดินเข้า บัวแปดกีบฮะ นี้เป็นไหว้ฟ้าดินทีกงครับ อันนี้ด้านใน นี่เป็นบรรยากาศด้านในครับ นี่ครับ อันนี้ภายในศาลเจ้า นะครับของ จังหวัดบุรีรัมย์ครับเนี่ย ข้างก็เป็นรูปเสือครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมังกรทะลุออกจาก ตัวศาลเจ้าเลยฮะ เดี๋ยวเราเดินออกอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ บัวแปดกีบ ฝั่งซ้ายครับก็จะเป็น ในส่วนของศาลหลักเมืองครับเนี่ย ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ครับ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆครับ ศาลหลักเมืองก็มีทั้ง ศาลหลักเมือง สถาปัตยกรรมขอม รวมทั้ง เป็นศาลเจ้าจีนครับนะพี่น้องชาวจีน นะชาวไทยเชื้อสายจีนครับนะได้มา อยู่คู่ๆกันเลยครับเนี่ยแถวนี้ครับ ถ้าตรงไปก็จะออกทางอำเภอสตึกครับนะ เนี่ย เป็นถนนจิระครับแถวนี้ฮะ แยกตรงแยกถนนจิระกับถนนอนุสรณ์ครับ ศาลตาขุนดินดำครับ สวนสาธารณะ นี่ก็ออกนอกเมืองแล้วครับ ถนน วงแหวน รอบเมือง <laughs> สตึกสุรินทร์นครราชสีมามหาสารคามไปได้ครับเดี๋ยวเราสตาร์ทออกจากแถว โรงแรมเทพนครครับ บายพาส นะบายพาส ตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ เก็บบรรยากาศถนนบายพาส ที่มาจากทางมหาสารคามครับ หรือมาจากทางสตึกนั่นเองครับนะ นี่คือตัวบุรีรัมย์ครับนะ ตัวเมืองบุรีรัมย์นะฮะ เป็นถนนสี่เลนครับนะ ไปสองเลนกับสองเลนครับบ้านชายน้ำ ที่ตรงไปก็จะเป็นอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1ครับ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ ช้างอารีนาก็ไปได้ ตรงไปก็นครราชสีมาเลี้ยวซ้ายสุรินทร์ เลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ เราออกจากแยกสายรุ้งครับนะตรงไป อันนี้ตรงไปก็จะเป็นอนุสาวรีย์ รัชกาลที่ 1ครับนะพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกข้างหน้าเรานี่แหละครับอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1นี่คืออนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1นะครับ ในตัวเมืองบุรีรัมย์นั่นเอง วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีบุรีรัมย์ครับ อันนี้ จะ วนหนึ่งรอบครับนะ อันนี้จะเป็น รอบก็จะเป็นนี่เลยครับ เหมือนกับ รูปฉัตรรัชกาลที่ 1ครับ เราออกจากอนุสาวรีย์รัชกาลที่ 1ครับ ข้างซ้ายก็จะเป็นมหาลัยเกษตรครับ วิทยาลัยเกษตร บุรีรัมย์นางรอง 55 โคราช100 กิโลครับ
กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา
ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ